เวลาแผ่เม แผ่เมตตาต้องนึกถึงว่าเป็นเป็นความฉลาด ก็ถ้าว่าแผ่เมตตาได้ให้ สัตว์ทั้งหลายทั่ว ทั่วไปไม่เลือกหน้า ก็หมายความว่าพอถึงเวลาที่จะไปเจอคนที่ ทำทำในสิ่งที่ไม่น่าพอใจ แต่เราเมตตาเขาไว้ คนที่ไปทำเป็นศัตรูแล้วก็เราเมตตาเขาไว้ เราจะได้ทำกรรมที่ดีกรรมที่เป็นกุศลธรรมที่ไม่เบียดเบียนใคร เรียกว่าเป็นการรักษาตัวเองรักษาความสุขของตัวเองในทางที่ ที่ฉลาดที่สุด เห็นบางคนเขาว่า พวกเศรษฐีทั้งหลายแหละ นั่นแหละฉลาดที่สุดก็หาวิธีเอาเงินจากคนอื่น โดยง่ายโดยไม่ต้องไปทำงานเอง แต่มันไม่ใช่ฉลาด มันอาจจะเป็นฉลาดในระยะสั้นแต่พูดถึงระยะยาว มันเขาทนอยู่แบบนั้นไม่ได้หรอก ยิ่งถ้าถ้าว่าความสุขของเราขึ้นอยู่กับการเบียดเบียนคนอื่นเขาเขาก็จะ นิ่งดูดายได้ยังไง ต้องหาวิธีที่จะทำลายความสุขของเราให้ได้ เพราะฉะนั้นเราต้องการความสุขที่ปลอดภัยต้องการความสุขที่ไม่เบียดเบียนใคร เราเมตตาแล้วก็พยายามเจริญให้มากที่สุด มันไม่ใช่ว่ามันมันเกิดขึ้นมาเอง เราเมตตาบางคน คนที่ใกล้ชิดคนที่ ที่เรารักที่เรา ที่เราใคร่ นั่นง่าย และเมตตาศัตรูนั่นมันไม่ไม่ง่าย เมตตาคนที่ทำสิ่งที่ไม่น่าพอใจมันไม่ง่ายแต่มันต้องทำ จึงจะเป็นพรหมวิหารได้ ยกจิตใจของเราให้อยู่เหนือระดับของมนุษย์ ให้ถึงระดับของพรหม เรียกว่าเมตตาไม่เลือกหน้าเมตตาไม่เลือกใคร เมตตาให้ทั่วไป นั่นเป็นวิธีที่ฝึกจิตใจของเราที่ฉลาดที่สุด